แนวโน้มคืออะไร ทำไมคุณถึงต้องรู้ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมรายการการเงินวันละคำนะครับ ผมเอ็มจิริยุจิรพัฒน์ครับ และใน อี พี นี้เราก็จะมาเรียนรู้กันเรื่องคำศัพท์อีกเช่นเคยนะครับ และคำศัพท์ที่เราจะมาเรียนรู้กันนั่นก็คือคำว่า แนวโน้มครับ ซึ่งแนวโน้มก็คือการเคลื่อนที่ของราคานะครับ และแนวโน้มในตลาด Forex ถูกแบ่งออกเป็น สาม แนวโน้มครับ ได้แก่ หนึ่ง แนวโน้มขาขึ้นหรือ Up Trend ครับ ซึ่งการเคลื่อนที่ของราคาในแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ก็จะมีการปรับตัวสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็จะมีจุดสูงสุดใหม่ที่สูงกว่าจุดสูงสุดเก่าครับ แล้วก็จะมีจุดต่ำสุดใหม่ที่สูงกว่าจุดต่ำสุดเก่าเช่นกันครับ ทีนี้เราไปดูรูปแบบของแนวโน้มขาขึ้นกันเลยดีกว่านะครับว่ามีรูปแบบไง ซึ่งแนวโน้มขาขึ้นนะครับ จะมีการปรับตัวสูงขึ้น สูงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ซึ่งคุณเห็นแล้วก็รู้ได้เลยว่านี่แหละครับ คือแนวโน้มขาขึ้น แต่จุดสังเกตนะครับก็คือแนวโน้มขาขึ้นนั้นจะต้องมีจุดสูงสุดใหม่ ที่สูงกว่าจุดสูงสุดเก่าแบบนี้นะครับ และก็จะมีจุดต่ำสุดใหม่ ที่สูงกว่าจุดต่ำสุดเก่าเช่นกันครับ และนี่แหละครับคือแนวโน้มขาขึ้น และก็มาถึงแนวโน้มประเภทที่สองนะครับ นั่นก็คือ down trend หรือแนวโน้มขาลงครับ ซึ่งแนวโน้มขาลงก็จะมีรูปแบบที่ตรงกันข้ามกับแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ซึ่งการเคลื่อนที่ของราคาในแนวโน้มขาลง ก็จะมีรูปแบบที่ต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆครับ ซึ่งราคาจะมีการต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะต้องมีจุดสูงสุดใหม่ที่ต่ำกว่าจุดสูงสุดเก่านะครับ แล้วก็จะมีจุดต่ำสุดใหม่ที่ต่ำกว่าจุดต่ำสุดเก่านั่นเองครับ ทีนี้เราไปดูหน้าตาของแนวโน้มขาลงกันเลยนะครับ ว่ามีหน้าตาเป็นไง ซึ่งแนวโน้มขาลงนะครับ ก็จะมีการปรับตัวต่ำลงเรื่อยๆ ถ้าคุณเห็นแล้วก็จะรู้ได้เลยว่านี่แหละครับ คือแนวโน้มขาลง และจุดสังเกตนะครับของแนวโน้มขาลงนั้น จะต้องมีจุดสูงสุดใหม่ ที่ต่ำกว่าจุดสูงสุดเก่าแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีจุดต่ำสุดใหม่ ที่ต่ำกว่าจุดต่ำสุดเก่าเช่นกันครับ ถ้าคุณเห็นการเคลื่อนที่ของราคามีลักษณะแบบนี้นะครับ ให้รู้ได้เลยว่านี่แหละครับ คือแนวโน้มขาลงแน่นอนครับ และก็มาถึงแนวโน้มประเภทสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ Sideway หรือแนวโน้มที่มีการเคลื่อนที่ไปด้านข้างครับ ซึ่งการเคลื่อนที่ของราคาในแนวโน้ม Sideway นะครับ จะมีการปรับตัวขึ้นแล้วก็ปรับตัวลงอยู่ภายในกรอบนะครับ จะขึ้นก็ไม่ขึ้น จะลงก็ไม่ลง จะไม่มีทิศทางที่แน่นอนนะครับ และถ้าเพื่อนๆเห็นแนวโน้มแบบนี้ก็จะรู้ได้เลยว่ามันเป็นแนวโน้ม Sideway ครับ เพราะว่ามันไม่มีทิศทางที่แน่นอนนั่นเองครับ ทีนี้เราไปดูหน้าตาของแนวโน้ม Sideway กันเลยดีกว่า ว่ามีหน้าตาเป็นไงนะครับ ซึ่งแนวโน้ม Sideway อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า มันจะมีการเคลื่อนที่ของราคาภายในกรอบใช่ไหมครับ สมมุติว่าราคามีการปรับตัวขึ้น เมื่อมาถึงจุดจุดหนึ่ง มันก็จะมีการปรับตัวลงอย่างนี้ครับ และถ้าราคามีการปรับตัวลงมาแล้วถึงจุดจุดหนึ่ง มันก็จะขึ้นไปแบบนี้เป็นต้นครับ และอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าการเคลื่อนที่ของราคาในแนวโน้ม Sideway จะมีการปรับตัวขึ้นและปรับตัวลงอยู่ภายในกรอบครับ แต่สิ่งหนึ่งที่น่ากังวลนั่นก็คือ ราคาในช่วงนี้นั้นมีความผันผวนแกว่งตัวรุนแรงมากครับ ถ้าคุณเป็นเทรดเดอร์มือใหม่นะครับ ก็ขอให้หยุดไปก่อนก็ได้ครับ และรอให้การเคลื่อนที่ของราคานั้นเป็นเทรนด์ที่ชัดเจนนะครับ แล้วค่อยกลับมาเทรดใหม่ก็ได้นะครับ และถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้จากเราครับ ขอบคุณครับ